ครับผมกราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ไม่พี่น้องรับชมรับฟังคิดนะครับพิจารณานะครับมักจัดขัดพานพี่น้องนะครับ ทุกตัวเลขนะครับทุกแนวทางนะครับมันมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับผม เอามามาแล้วเสียงเจ้าเจ้าพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ้ย เอาแนวทางมาฝากตอนซุ้มเจ้าให้ปังหมานหล่นผู้สุคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ยี่สิบสอง ตุลาหกแปดพี่น้อง เมื่อคืนวานเมื่อคืนนี้เราก็ได้เฮกันอยู่พี่น้องนะครับ แต่ของผมเนี่ยวิ่งลูดเนี่ยจะไม่ค่อยหลุดนะพี่น้องจะไม่หลุดนะครับ ก็สังเกตดูนะครับอย่างลาวพัฒนาวันที่สิบห้าเนาะ ออกเก้าหนึ่งกับห้าสองนะครับ เนี่ยตัวประกบคู่นี่มันหลุดผมให้หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกไปพี่น้อง มันออกที่หนึ่งเก้าแต่วิ่งรูดผมให้ศูนย์กับหนึ่งอยู่นะ แต่วิ่งรูดผมนี่ไม่ค่อยหลุดนะพี่น้องนะ เออ แล้ววันนี้ผมก็พอได้นะครับเพราะว่านะครับถ้าทุนน้อยก็นะครับงบน้อยไม่ได้ ออกที่ศูนย์เก้านะผมก็ให้วิ่งรูดตัวเดียวบนคือเก้า นะครับประกบคู่ก็ไม่เข้า นะครับหลุดสองวันซ้อนนะครับ วันที่สามนี่ไม่ติดฝุ่นพี่น้องนะครับ เอาพูดกันตามตรงพี่น้องเขาเป็นคนนักเสี่ยงโชคเนาะ ไม่ต้องมาโกหกกันนะครับ วันหนึ่งหลุดไม่ติดฝุ่นนะครับอีกสองวันได้เฉพาะตัววิ่งรูดที่ตัวเน้นให้อย่างนี้นะพี่น้องนี่เนี่ยบนเป็นบนล่างเป็นล่างแบบนี้แหละนะครับ แล้วพอวันที่วันเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี้พี่น้อง ผมก็แก้ได้นะครับนี่ผมแก้โจทย์ตกเลยนะครับ เพราะอะไรวิ่งรูดผมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องอ่า เจ็ดสี่แปดศูนย์เนาะ นี่ไงล่างเจ็ดตัวเดียว นะครับให้ที่เจ็ดสี่นะครับ แล้วบนนะครับชุดงบน้อยก็มานะครับให้ล่างเจ็ดก็มาเจ็ดสี่ นะครับ ส่วนบนนะครับก็ให้ศูนย์เน้นๆไปก็ปรากฏว่ามาที่ศูนย์แปด นี่แหละผมจึงว่านะวิ่งรูดผมนะถึงไม่ค่อยหลุดนะผมไม่ค่อยหลุดหรอกพี่น้อง แต่นะครับเราจะทำให้มันได้แบบนี้นะมันยากอยู่พี่น้องแต่อาทิตย์หนึ่งผมก็ได้สองสามวันผมก็ดีใจแล้วพี่น้อง มันไม่ใช่เดือนหนึ่งอะนะครับ เพราะว่านะครับวิ่งรูดนะผมจะได้อยู่ตัวอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเขาชุดเน้นอย่างนี้ผมก็โอ้โหเลยพี่น้องทีนี้ <laughs> เอาก็ดีใจน้ำครับผู้คนใดเนาะอ่า บางท่านก็ไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้กดกระดิ่งนะพี่น้องจะกดติดตามอย่างเดียวนะครับ บางครั้งผมลงคลิปไปมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนอะไรนะครับ เอาเบิ่งชมกันนะครับไปเป็นแนวทางทำไมผมต้องคำนวณย้อนหลังนะครับเพื่อให้คนที่เขามาใหม่ได้เห็นนะครับแล้วคนเก่าค่อยสังเกตดูว่า ตัวเลขมันขึ้นบนขึ้นล่างเพราะว่าแต่ละงวดมันจะไม่คงที่เราต้องวิเคราะห์กันตามสูตรพี่น้องนะครับสูตรนี้ของเราก็ได้เฮกันจนเลยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวจะมีคนถามว่าเข้าไหมงวดก่อนนี่ไงเข้าไหมล่ะ เนี่ยตัวกันแดงจึงขึงอยู่เนี่ยให้กันตัวเดียวคือเจ็ดสี่ เพราะผมคิดว่านะ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้เขาจะไม่มาด้วยกันพี่น้องถ้าเขาชนกันแบบนี้เขาจะมา อ่านะครับผมก็เลยวิเคราะห์ว่านะครับชุดนี้ต้องเป็นบนชุดนี้ต้องเป็นล่างนะครับ ผมให้บนไปที่ศูนย์กับเก้านี่นะครับในสูตรนะครับ ส่วนล่างผมให้เจ็ดกับสี่ก็ปรากฏว่ามาคู่เลยนะครับ เอามาเบิ้งครับวันนี้จะได้ตัวไหนพี่น้อง มันได้ยังไงไปยังไงพี่น้องก็สังเกตดูนะเอาก็พันหน่วยบวกเจ็ดนะครับ นี่คือสูตรที่ผมทำมาใช้มาเป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองนะครับได้สอง สามได้สี่ สูตรที่สองก็คือแสนหน่วยนะครับบวกกันก็ได้ที่ หก เจ็ด เนี่ยเนี่ยลืมอีกแล้วพี่น้องนี่บวกสองนะครับ เออก็ได้ที่แปดนะครับตัวนี้ก็ได้เก้านะครับบวกหนึ่งนะครับ ได้มาที่นะครับงวดนี้นะครับอาที่ นี่นี่นี่พี่น้องผมให้สังเกตเลยเห็นไหม นี่ของงวดนี้แหละนี่แหละที่ผมให้พี่น้องสังเกตดู นี่แหละผมถึงจะให้ดูสูตรด้วยเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมเขามาเขาไม่ได้มาด้วยกันนี่พี่น้องนี่ชุดนี้มาล่างเห็นไหม อ่าแล้วก็ชุดนี้เข้ามาบนนี่ มันเป็นลักษณะเดียวกันกับเมื่อคืนนี้เลยเนี่ยผมถึงจับจุดได้ไง เขาจะไม่มาคู่กันนะครับ แล้วมาดูนะครับพันหน่วยบวกเจ็ด ได้เก้าได้แปดได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับก็คือแสนหน่วยนะครับบวกกันได้เจ็ดบวกสองได้เก้า นะครับบวกหนึ่งนะครับได้ศูนย์นี่งวดนี้มันชนนะครับมันชนเลยนี่มันชนมันชนเลยพี่น้องนี่ศูนย์กับเก้านี่ นะครับนี่ ผมก็ฟันเลยเพราะว่างวดนี้ผมตัดนะครับผมตัดเลย มันชนที่เก้ากับศูนย์ ถ้าผมให้เก้ากับศูนย์ไปวันนั้นน่ะเข้าเลยพี่น้องเข้าตรงๆเลยล่ะ แต่บังเอิญผมให้เก้าไปตัวเดียวไงวันนั้นนะบน เนี่ยมันชนเก้ากับศูนย์นะครับผมก็เลยให้ไปตัวเดียวนี่ไงบนเก้า นี่แหละเหตุผลว่าผมต้องทำทำไมผมต้องทำคำนวณให้พี่น้องดูก่อนนะครับ เราจะได้เห็นไทม์ไลน์การเดินนะครับพันหน่วยบวกเจ็ดนะครับของเมื่อคืนนี้พี่น้องสิบและเก้า ศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองนะครับก็คือแสนหน่วยนะครับบวกกันได้ที่ สี่นะครับบวกสองได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด นี่ไงพี่น้องเห็นไหมมันเป็นลักษณะเดียวกันนะครับลักษณะตัวนี้ไงมันไม่ชนสักตัว แล้วตัวเลขค่อนข้างห่างนะพี่น้องห่างไกลกันมากนะครับ ผมก็เลยให้ชุดนี้เป็นบนไปชุดนี้เป็นล่างก็ปรากฏว่ามาจริงๆแล้วก็มาจังๆเนี่ยครับพี่น้องก็คือศูนย์ นะครับ ส่วนล่างก็มาที่เจ็ดสี่ตัวเน้นผมเลยนะครับ นั่นแหละเหตุผลว่าเราทำไมเราถึงได้กันนะครับ แล้วมาดูของวันพุธที่ยี่สิบสองแล้วกันนะครับก็คือพันหน่วยบวกเจ็ด นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ได้ที่สี่ ห้าหก พอลุ้นว่านะครับวันนี้เราจะได้ตัวไหนกันนะครับ ส่วนสูตรที่สองก็คือแสนหน่วยนะครับได้มาที่ สามนะครับบวกสองได้ห้า บวกหนึ่งได้หกอ้าวชนตัวเดียวพี่น้อง ชนตัวเดียวนะ ชนตัวเดียวนะครับ แล้วนะครับตัวที่จะมาคัดนี่ก็ชนที่หกนะครับหกกับสามอีกแล้ว นะครับชนที่หกกับสามเด้อพี่น้อง ฉะนั้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับแนวทางตัวเลขนะ ตัวประกบนะครับไม่ใช่ตัวที่เราจะฟันกันพี่น้องแต่เราให้ได้ตามสูตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามาตามสูตรนี้เราก็จะซวยอีกนะครับเราต้องประกบไว้นะครับก็คือ นะครับ สี่ สาม สี่ ห้านะครับสี่ หก แล้วก็ที่ห้า สาม ห้า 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 หก หก สาม หก ห้า หก หก วันนี้วันพุธที่ยี่สิบสองพี่น้องอาจมีเบิ้ลนะผมจะบอกพี่น้องให้ก่อนเด้ออาจจะมีเบิ้ล นะครับผม บอกไปนั่พี่น้องคุยกันไปนั่นะครับเราจะกลับมาคอมเมนต์แต่ตัวหัวตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้พี่น้อง เออ เดี๋ยวนี้ก็นะครับ มันรักษาโรคอัลไซเมอร์ได้ดีได้พี่น้องการทำหวยนี่นะครับเราพยายามคิดคำนวณบ่อยๆนะ เอามาเบิ่งมาชมกันนะครับว่านะครับผมจะเห็นทิศทางไหนเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีตัวเทียบชนนะครับได้มาที่นะครับ หกและสาม นะครับ หกกับสามมาแล้วล่ะนะครับที่แน่ๆชน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ งวดนี้นะครับวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดนะ วิ่งลูดนะครับ วันนี้เราจะเป็นบนหรือเป็นล่างพี่น้อง ชุดนี้นะครับผมขอให้ติดไปที่บนนะพี่น้องเนอะ บนนะครับนี่เขียนให้แล้วเด้อ บนนะครับวิ่งลูดนะครับวันนี้เด้อพี่น้อง บนเงียบเงียบพี่น้องนะครับบนเงียบเงียบเลยนะครับ งวดนี้นะครับชนกันที่นะครับ ชนหนักก็คือหกเด้อพี่น้องนะครับตัวรองก็คือห้านะครับผม นี่นะครับชนที่หกกับห้านะครับผม มาดูความน่าจะเป็นนะครับของหกกับห้า ถ้าเกิดชุดประกบนี้มาพี่น้องเล็งไว้ชุดเดียวนะครับผมอยากให้พี่น้องเล็งที่หกตัวเดียวแล้วกัน นะครับผมเด่นให้ที่หกเด้อพี่น้องนี่ นี่นะครับมันจะมาที่หกตัวเดียวเน้นๆนะครับผม แล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมชุดกันนะครับชุดกันชุดกันนะครับ การเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ชุดไหนพี่น้องว่านะครับน่าจะมานะครับ อ่าเดี๋ยวพี่น้องผมเขียนหมดหรือยังหมดแล้วมั้งนี่ หมดแล้วไม่มีตัวเหลือแล้วพี่น้องเพราะว่ามันตัวเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะ มันเป็นตัวเลขกันทั้งหมดนะครับวันนี้อาจจะไม่มีชุดกันให้ นะครับ ก็จะมีนะครับ ถ้ามีวันนี้นะพี่น้องถ้ามันจะเบิ้ลจริงๆนะครับบน ถ้าเราจะสวยหลังจากห้าห้าหกหกก็จะมีชุดเดียวก็คือสี่ สี่นะครับ นี่แหละสี่ตัวนี้ก็น่ามา เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันพี่น้อง ผมมาวิเคราะห์ให้พี่น้องเห็นนะครับให้พี่น้องเห็นเลย สองนะครับมานี่ มานี่ มานี่ พี่น้องสังเกตเข้ามาแถวกลางที่สองงวดแล้วนะ งวดนี้หกเงียบเงียบพี่น้องไม่มีตัวตัวเลือกอื่นเลยนะครับผมนี่ นะครับ ถ้าอีกชุดนึงก็จะเป็นห้าเนาะ เออฝั่งนี้ก็จะเป็นห้ากับหกนะ ส่วนสามนี่ก็สวยเลยพี่น้องเลยนะครับให้หกกับสามไปนะครับ อ่ะเอาชุดที่มันชนนี่แหละห้ากับหกนี่แหละเดี๋ยวจะเป็นไปอย่างอื่นนะครับ ถ้าห้ากับหกมาพี่น้องก็เล็งไว้ที่นะครับ หกที่มีหกสี่หกห้าหกหก นี่ก็ตัวเดียวกันนี่หกห้าห้าหกนี่เห็นไหมหกสาม ก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะมีแค่นะครับสี่ชุดนะครับสี่ชุดหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าสองตัวนี้มันตัวเดียวกันนะครับ แล้ววนงวดนี้เราเล็งไว้ที่หกเด้อเล็งไว้เลยพี่น้องให้พี่น้องเล็งเป็นเบื้องต้นเลย อ่าให้พี่น้องเล็งแล้วก็เน้นเลยนะครับนี่ อ่าให้แล้วเด้อนะครับเน้นเน้นนะครับวันนี้นะครับให้พี่น้องเฮงปังหมานคือเขานะครับเนาะยังไงก็ให้มาให้เขาผมก็จะทำให้เต็มที่ก็ให้พี่น้องนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ เอาสี่คู่วัดใจคลิปหน้าเจอกันนะครับเดี๋ยวเรามาคัดสรรกันต่อเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามสูตรหวยน้าอ้วนครับผม